สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ นี่อยู่ที่บขส.ระนองนะครับ ก็มีรถกรุงเทพระนอง อันนี้เป็นรถของสมบัติทัวร์นะครับ ให้ดูหน้าตาก็ตัว body ก็สแกนเนียนะครับ VIP นะครับระนองกับบุรีชุมพรนะ2 ทุ่มนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอนบ่ายนะครับ รถเขาก็มาจอดรอเตรียมที่จะออกเที่ยววิ่งตอนเย็นนะครับ ก็ให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ แล้วก็ รูปลักษณ์หน้าตารถบางคนก็บอกว่า ดูไปทำไม อันนี้เป็นแบบม.1 พอก็ VIP แบบ VIP 32 ที่นั่งนะครับ ก็ คือข้อมูลพวกนี้บางทีเราก็ไม่รู้จะหาจากที่ไหนนะฮะ คนที่ไม่เคยเดินทางเนี่ยลองนึกภาพคนไม่เคยเดินทางก็นึกไม่ออกว่า เขาขึ้นรถอันนี้สายนี้แล้วหน้าตามันเป็นยังไงเขาจะเดินทางกันยังไง อันนี้ผมก็เป็นข้อมูลเบสิกนะครับเบสิกคือใครรู้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องดูครับรีบปิดเลยครับรีบปิดเลยเพราะว่าถ้าท่านทราบแล้วคือเดินทางแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะเป็นคลิปที่ไม่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่รู้แล้วก็ จะเป็นข้อมูลที่ทำให้คนที่ยังไม่เคยเดินทางนึกออกครับอันนี้ก็เด็กรถเขาก็มาตากผ้าไว้เพราะว่าแดดมันส่องนะฮะก็ เป็นเรื่องปกติครับคือรถเนี่ยเขาจะมาเปิดเนี่ยประตูตรงนี้เป็นประตู ฉุกเฉินด้านหลังของรถที่ออกแบบไว้นะครับก็เปิดเพื่อให้ลมมันเข้าอากาศจะได้ไม่อับนะครับผู้โดยสารขึ้นมันจะได้ มันไม่มีกลิ่นอับของการเดินทางอยู่นะก็มารถแล้วก็ต้องมาจอดแดดไว้นะฮะ เนี่ยครับม.1 พอสมบัติทัวร์ครับ นี่ก็สมบัติทัวร์เหมือนกันม.1 พอแต่คันนี้เนี่ยจะใหญ่ยาวเป็นพิเศษนะครับก็คือเป็นคันแบบนี้ครับซูเปอร์นะครับผมเข้าใจว่า15 เมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็คือคันนี้จะยาวเป็นพิเศษเป็นรถปรับอากาศแบบยาวเป็นพิเศษก็คือ คิดว่าก็คือสมบัติทัวร์เนี่ยเขาไม่เพิ่มความสูงรถขึ้นไปให้มันสูง เกินกว่านี้แต่ว่าเพิ่มความยาวออกไปนะฮะ เนี่ยครับชั้นซูเปอร์นะฮะ ก็เป็นรถแบบยาวครับม.1 พอจอดอยู่ที่ระนองครับกรุงเทพระนอง ก็ให้ดูเห็นภาพนึกภาพการเดินทางออกครับสำหรับใครที่ไม่เคยเดินทางจะได้วางแผนการเดินทางด้วยรถทัวร์ได้สะดวกครับพอเจออะไรมันก็พยายามเก็บข้อมูลตรงนี้มาฝากกันครับผม